ที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีฮะหนุ่มโรงงานเนี่ย หนีเมียมางัดห้องและก่อเหตุกระทำชำเราสาวโรงแรมพบประวัติเคยต้องโทษในคดียาเสพติดและมีพฤติกรรมหมกมุ่นทางเพศครับมีภาพกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นชายได้แอบเข้าไปในห้องพักผู้เสียหายโดยมีการเดินไปดูลาดเลาไว้ก่อนจากนั้นก็เข้าห้องของผู้เสียหายไปรื้อค้นเข้าของและก่อเหตุ ข่มขืนกระทำชำเราผู้เสียหายก่อนจะหนีหายไปนะครับเหตุเกิดตี 2ของวันที่ 14 สิงหาคม หลังจากนั้นทางตำรวจสภ.เขาย้อยได้ไปควบคุมตัวนายประสิทธิ์อายุ 42 ผู้ก่อเหตุนะฮะและนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะหลังจากที่ก่อเหตุงัดห้องเช่า เข้าไป กระทำชำเรานางสาวนิดอายุ 32 ปี นางสาวนิดผู้เสียหายได้เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่นอนพักผ่อนอยู่ในห้องได้ยินเสียงเหมือนคนรื้อข้าวของ
เขาก็เข้าไป
ตื่นมาก็เห็นนายประสิทธิ์อยู่ในห้องและเดินเข้ามาประชิดตัว
เราได้ยินเสียงก็เลย
แล้วใช้อาวุธคล้ายกับปากกาจ่อคอเธอและพยายามจะใช้ผ้ามัดมือมัดปาก
ตื่นขึ้นมา เขาก็กระโจนเข้ามาหา
เพื่อข่มขืนกระทำชำเราด้วยความกลัวจึงออกอุบายให้นายประสิทธิ์สวมใส่ถุงยางอนามัย
ก็เหมือนมี
ทั้งนี้
จ่อไว้ที่คอ
อวัยวะเพศของนายประสิทธิ์มีลักษณะ
ก็เหมือนพูด บังคับให้หนูก้มหน้า
นะ ไม่แข็งตัว เขาก็เลยบังคับให้เธอนั้นสำเร็จความใคร่ด้วยวิธีการอื่นจากนั้นนายประสิทธิ์ก็ได้วิ่งหลบหนีไป
ให้หนูก้มหน้าแล้วก็เขาก็ คือหนูก็พยายาม
ผู้เสียหายจึงรีบโทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับ
เจรจา พี่ต้องการเงินหรือว่าอะไรก็คือให้บอกหนู
อืม ครับ
อะไรเงี้ยเข้าไปรื้อค้นเหมือนรื้อค้นของเราได้ยินเสียงก็เลยตื่นขึ้นมา
ครับ
ค่ะพอตื่นขึ้นมาพอเขาเห็นว่าหนูตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็กระโจนเข้ามาหาหนูเลย ค่ะแล้วก็เหมือนมีของแหลม จ่อไว้ที่คอหนูค่ะแล้วเขาก็
นี่แหละครับผู้เสียหายก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะผู้กำกับสภ.เขาย้อยพันตำรวจเอกทิพย์เข่งคุ้มบอกว่าหลังเกิดเรื่องได้ตรวจสอบกล้อง
เข้าไปรื้อค้น
ที่ว่าเป็นอาวุธมีดแล้วก็ใช้
วงจรปิดและสืบสวนจนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายประสิทธิ์
มันมืดนะฮะแล้วก็ใช้ปากกานั่นแหละฮะข่มขู่แล้วก็
ซึ่งนายประสิทธิ์นั้นทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอเขาย้อย
กระทำชำ
โดยนายประสิทธิ์เนี่ยได้เช่าห้องพัก อยู่ห่างจากห้องเช่าของผู้เสียหายเพียงประมาณ10 เมตรก่อนเกิดเหตุนายประสิทธิ์ได้แอบภรรยาซึ่งทำงานอยู่ที่เดียวกันขับรถเก๋งสีแดง ออกมาใช้ปากกางัดบานเกล็ดหน้าต่างและใช้มือล้วงเข้าไปบิดลูกบิดประตูห้องผู้เสียหายและเปิดเข้าไปฮะ พอผู้เสียหายเนี่ยตื่นขึ้นมาเห็นนายประสิทธิ์อยู่ในห้องนายประสิทธิ์ก็ได้ใช้ปากกาจี้และข่มขู่จากนั้นก็ได้ลงมือกระทำชำเราผู้เสียหายจากการตรวจสอบนายประสิทธิ์มีประวัติเคยต้องโทษคดียาเสพติดและมีพฤติกรรมเนี่ยหมกมุ่นในเรื่องเพศนะฮะ โดยในมือถือนั้นตรวจสอบมีการเนี่ยโหลดคลิปโป๊เอาไว้มากมายด้วยนะครับ ทางตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมฮะ